สพป.นราธิวาสเขต 2 ขอเสนอภาพบรรยากาศของงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน และตลาดนัดนักเรียนเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประจำปี 2558 ในตอนที่ 1 ซึ่งจัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อเป็นการส่งเสริมความสามารถของนักเรียน ในด้านศิลปหัตถกรรม ให้เป็นตัวแทนของเขตพื้นที่การศึกษา ไปแข่งขันในระดับภาค และเปิดโอกาสให้โรงเรียนได้นำผลผลิตอันเกิดจากผลงานของนักเรียน ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับงานโครงการตามพระราชดำริ ในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี มาวางจำหน่าย แสดง และสาธิต ให้เห็นเป็นรูปธรรม นักเรียนได้ร่วมแสดงความสามารถกล้าแสดงออกที่เหมาะสม สำหรับในงานได้จัดแบ่งออกเป็น 3 ส่วนคือ การประกวดแข่งขันทักษะความสามารถในด้านงานพื้นฐานอาชีพ การแสดงความสามารถของนักเรียนบนเวทีหรือไซต์โชว์ และการออกร้านจำหน่ายสินค้า การแสดงสาธิตผลผลิตของโรงเรียน รวมถึงการแข่งขันทักษะการใช้โปรแกรมทางคอมพิวเตอร์ เพื่อแสดงถึงความสามารถของนักเรียน ซึ่งงานจะมีขึ้นในระหว่างวันที่ 28 ถึง 30 สิงหาคม 2558 ณ บริเวณลานคนเดิน สนามกีฬามหาราช เขตเทศบาลเมืองสุไหงโกลก อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส
นั่นแหละ มาถึงเจอ
ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้ด้วยค่ะ
นะครับนี่คือพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะครับ ซึ่งศิลปะวัฒนธรรมนะครับ มากนะครับน้องๆเดี๋ยวท่านประธานครับที่สำคัญนะครับ วันนี้เรายังได้รับโอกาสจากบริษัทห้างร้านเดินสายไปกับทีมงานของเขต
เยอะจริงๆค่ะ
ดี ทีมงาน
เจอกันทั้งหมดเลยค่ะ
ครับศูนย์เครือข่ายเมืองทองที่นำโดยท่านผอ.โรงเรียนบ้านคูวา
ขายเมืองทองของอำเภอปะแตงนะคะ
ผม
ของขึ้นชื่อหลายอย่างนะคะ ที่เห็นนี่มีกล้วย